แอบถ่ายเอาแมสซี่นอน <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องว่าสินอนหลับบ่ เพราะว่าหมาตัวนี้บ่เคยนอนหลับแหม เป็นแบบหมาที่ระแวงมากๆเลยเวลาเขาจะนอนนี่ ยายแอบเบิ่งว่าเขาสิหลับบ่ ยายนั่งเล่นอยู่ใกล้ๆแมสซี่นี่ล่ะค่ะ แต่นั่งใกล้ๆเพิ่นนี่เพิ่นสิบ่มีเสียงเห่าดอก แต่เวลาเวลาเราเดินอยู่ไกลๆนี่สิเห่า ไผไปไผมาเห่า แต่ว่ายายแอบเบิ่งเพิ่นค่ะ ถ่ายถ่ายรูปเพิ่นเล่นซื่อๆดอก บางทียายถ่ายถ่ายอยู่เตี่ยเห่าขึ้นมาเพิ่นก็สะดุ้งขึ้นตื่นขึ้นมา เมื่อกี้ยายแอบนั่งหลับ นั่งหลับให้เพิ่นเห็นเพิ่นก็หลับนำ พอหลับนำนี่ยายลุกสิไปแอบถ่ายเพิ่น ตื่นขึ้นมาอีก หมาผู้บ่เคยหลับไหลนี่เตี่ยเพิ่นอยู่ในกรง <laughs> ตื่นมาแล้วค่ะ ตื่นแล้ว พอดีเมื่อกี้ยายถอดพัดลม ยายถอดพัดลมมันเสียงดังเพิ่นก็เลยตื่นนี่ค่ะ <laughs> นั่นเพิ่นมาลุกมาเล่นเด้บาดนี้ ยายคิดว่าเพิ่นสิหลับสนิทบ่หลับแหม ยายก็แอบฟังอยู่ แอบเบิ่งอยู่พร้อม ว่าเพิ่นจะหลับบ่ บ่หลับค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเพิ่นสินอน <laughs> ตาใสมาจ้องใส่กล้องยาย เล่นกับหมูกับหมาไป เล่นกับหมาค่ะ มีความสุขดีค่ะพี่น้อง นั่งเล่นอยู่นี่ อันเตี่ย เสียงเตี่ยเพิ่นมาแล้ว บีเบอร์ หาลางเทื่อบีเบอร์เพิ่นก็หลับอยู่ดอกนี่ บีเบอร์เพิ่นมาข้างหลัง บางทีบีเบอร์ก็บ่หลับบ่นอนคือกันล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ แอบเบิ่งหมา <laughs> ว่าจะหลับบ่ แต่ว่าก็บ่หลับค่ะ บ่ยอมหลับยอมนอน ได้แต่แอบมองเบิ่งยายก็ได้เนาะ ว่าเพิ่นสิตื่นหรือเพิ่นสิหลับ บ่หลับค่ะ พู้นเป็นตาแพงคัก ดูแม็กซี่ แม็กซี่นอนกลางวัน ยายนั่งเฝ้าแอบเบิ่งแม็กซี่ก่อน เมื่อกี้เพิ่นนอนหลับเพิ่นสบตากับยายเพิ่นนอนหลับเพิ่นขี้อ้อนว่า เพิ่นอยากออกมาข้างนอก แต่ว่าเพิ่นอ้อน ยายก็เลยแอบถ่ายเพิ่น พอแต่ว่าเราว่าแอบถ่ายเพิ่นนี่เพิ่นก็ตื่นโลดเดะตาเพิ่นใสหมอกกอกโลดตั่ว คักคือหยังเดะเดี๋ยวนี้ เนาะ ในระหว่างวันค่ะพี่น้องแอบเบิ่งแมสซี่ อืม เบิ่งเพิ่นสินอนบ่ เบิ่งเพิ่นสิหลับบ่ เมื่อกี้เพิ่นหลับ พอยายลุกขึ้นเพิ่นก็ตื่นขึ้น <laughs> หมาหูดีคัก หมาอิหยังซะมาหูดีคักแท้บุนี่ นั่นมาประชิด เตี้ย เตี้ยนอนอยู่ในกรง เห็นบ่คะพี่น้อง เตี้ยเพิ่นแอบอยู่ในกรงเบิ่งนก ยายสิแอบเบิ่งแมสซี่แต่ว่าบ่เสียงดัง เบิ่งเพิ่นสิหลับตาบ่ นี่บีเบอร์ค่ะ บีเบอร์อยู่มุมนี้ นี่บีเบอร์ บีเบอร์อยู่มุมนี้ บีเบอร์ก็แอบนอน เสียงดังบ่ได้เด้อเสียงดังแล้วตื่นนั่น นั่น นั่น ตาไวคักเพิ่นนี่ แมสซี่ แมสซี่ <laughs> แกล้งแมสซี่ <laughs> ทำตาอ่อนสิลูก แมสซี่ทำตาอ่อนๆนี่ทำตาละห้อยสิ ทำตาอ่อนๆก่อน เดี๋ยว แหงนขึ้นมา อ่า โชว์ตาสีฟ้าเด้นี่ ไหนไหนดูสิ ทำตาอ่อนสิ อ่าอ่อนๆหน่อยเร็ว แอบเบิ่งแมสซี่กับพี่น้องบ่มีหยังดอกแอบเบิ่งว่าเพิ่นสินอนหลับเพิ่นบ่นอนหลับ มาแต่ได้ยินเสียงนี่แบบ นั่นนั่น เป็นหมาที่หูไวคัก เวลาไปรษณีย์มาส่งจดหมายนี่เห่าเด้นี่ ไผมานี่หูเรื่องเลยว่าต้องเห่า <laughs> ถ้าเบิ่งแมสซี่บ่สำเร็จว่าสิเบิ่งเพิ่นนอนว่าเพิ่นสินอนส่ำใดเนาะค่ะบ่นอนเลยว่ะพี่น้องจั่งใดก็บ่นอน แมสซี่บ่นอนเลยบ่ลูกฮะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ส่องหาตัวเอ้าเขาอยู่ไสล่ะลูกเขาอยู่ไสล่ะบักล่ะทางใดล่ะหาเบิ่งดูล่ะเห็นบ่เออนอนในแม่หอยนั่นแอบนอนแอบนอน